สวัสดีค่ะ
สวัส
สวัสดีค่ะเมย์อีกรอบหนึ่งนะคะมาเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
กระแสตอบรับถล่มทลายอีกแล้วนะคะ คิดเอาเอง <laughs> อันนี้คิดมโนกันไปเองนะคะ
เราต้องคิดก่อนค่ะ
ใช่นะจะได้ส่งผลดีกับรายการของเรานะคะ
ค่ะ
รายการร้านลูกปัดพารวยวันนี้ค่ะ EP ที่ 4 กันแล้ว เดินทางกันมาจนถึง EP ที่ 4 นะคะ ครั้งนี้เราก็คงจะมาพูดถึงในเรื่องราวเกี่ยวกับงาน handmade อะไรกันเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อขายอะไรนะ ของมงคลเลี้ยงครอบครัวได้จริงหรือ มันจริงหรือเปล่าคะ
คือสำหรับตัวเมย์เองเนี่ยเมย์ขายลูกปัดมา 20 ปี แล้วก็ขายหินมา
อ่า
20 ปีเหมือนกันพร้อมกับที่เปิดร้านมาเลย
อืม อืม
คือจริงๆอ่ะไม่ได้อายุเยอะขนาดนั้นนะ
<laughs>
คือเป็นทายาท <laughs> ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น คือขายตั้งแต่เด็กๆ
อืม อ๋อ
พร้อมกับที่คุณแม่เขาเปิดร้านมาแล้วก็เป็นทายาทแล้วก็ทำต่ออย่างนี้
อืม
คือก่อนที่คุณแม่เนี่ยเขาจะเปิดร้านลูกปัดเนี่ยเขาก็ขายหลายอย่างไง
อืม
ขายทั้งผ้าเช็ดเท้าอาหารอีสานโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มาจับพลัดจับผลูได้ใช่
เดี๋ยว ผ้าเช็ดเท้าแล้วอาหารอีสานมาลูกปัดนี่คนละทางกันเลย
ใช่ไหมมันก็แบบกว่าที่เราจะเดินทางมาถึงตรงเนี้ยมันก็เฮ้ยมันก็ไป
อ๋อ ค้นหาตัวเองอยู่เออ
ใช่ คุณแม่เขาค้นหาตัวเอง
อืม
แล้วเขาก็มาเจอทางคือไอ้ร้านลูกปัดนี่แหละว่า
อืม
มันก็เลี้ยงครอบครัวได้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันก็น่าจะจริงแหละเพราะว่า
ค่ะ อืม
หนึ่งถามว่าขายของมงคลเนี่ยเราขายความเชื่อ
ใช่
ซึ่งถามว่าความเชื่อเนี่ยมันไม่มีถูกไม่มีผิดไง
อืม
มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าถูกหรือมันอาจจะถูกของเขาอาจจะผิดของเราหรือว่าผิดของเขาถูกของเราก็ได้เพราะเป็น
อืม ค่ะ
เรื่องของความเชื่อมันเป็นเรื่องเหมือนเรื่องของศาสนาเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ไม่สามารถจะบอกได้ว่าเป็นอย่างไรแต่สำหรับเรื่องของหินเนี่ยไม่ได้คือมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เรามโนขึ้นมาไงมันก็มีสาเหตุมีหลักฐานมีอะไรเยอะแยะที่บันทึกเป็นตำรามาเราก็หาค้นคว้าหาข้อมูลมาเนาะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ซึ่งปีที่แล้วเนี่ย
อ่า
ซึ่งเป็นกระแสหิน fever กระแสหินบูมมากก็ทำให้แบบที่บ้านก็ค่อนข้างจะมีฐานะขึ้นมา
<laughs> ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ไหมแบบ
ต้อง ขอบพระคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านที่อุดหนุน
แล้วก็คิดว่าลูกค้าเนี่ยหลายๆท่านก็ถือว่าได้รับเงินได้เงินได้ทองกับส่วนเนี้ยแหละ
อืมใช่
กันหลายคนกับหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนของร้านลูกปัดเองเนี่ยก็ พอกระแสผ่านไปเนาะมันอะไรที่มาเข้ามาได้ก็ออกไปได้เนี่ยเราก็ยังคงมีของอยู่มีหินอยู่มีอะไรอยู่อย่างเงี้ยเราจะบอกว่ายังไงดีคือส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยถามว่าต้นทุนก็ไปแล้วก็เหลือเป็นกำไรบ้างกำไรอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนเนี้ยก็เป็นส่วนที่คือลูกค้าอาจจะซื้อกลับไปแล้วก็มาบ่นกับเมย์ว่าโอ๊ยคุณเมย์มันขายไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยคืออยากให้ลูกค้าคิดกลับด้านกันว่าของอ่ะไม่บูดไม่เน่า
อืม ค่ะ อ่า
เราเก็บไว้ กระแสหินอะเมย์เชื่อว่าอีกไม่กี่ปีเขาก็จะกลับมา
อืม
ก็เหมือนกับตอนที่เมย์เปิดร้านใหม่ๆอะตอนช่วงที่เมย์เปิดร้านใหม่ๆกระแสหินก็บูมเหมือนกันตอนนั้นเราจะเป็นหินแตกหินอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บเล็กผสมน้อยมาเราก็เลยมีเยอะขนาดนี้ไงพอไม่มีคนขายแบบไม่มันไม่บูมอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีคนเอาหินมาขายบ้างเนี่ยน้องพี่ซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลายเป็นอ๋อเราก็ได้มาเก็บมาช่วงนั้นแล้วพอมาช่วงที่กระแสหินบูมปรากฏว่าที่อื่นไม่มีที่เรามี
อืม อา
เพราะว่าเราเก็บสะสมเก็บเล็กผสมน้อยมาอะไรอย่างเงี้ยเพืราะฉะนั้นเนี่ยของที่มีในมือคุณอะของที่มีค่าในมือคุณอะให้คุณเก็บไว้
อ ม อืม
มันเป็นสิ่งที่ไม่บูดไม่เสียเราจะมอบเป็นมรดกให้กับลูกหลานเราก็ได้หรือว่าเราจะเก็บไว้เป็นรอที่ลอกกลับมาหรือเอามาใส่มันก็ได้เป็นคุณค่าทางจิตใจก็ได้
อืม ค่ะ อืม อืมอืม
ซึ่งเมย์เชื่อว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของมงคลชนิดใดก็ตามเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปมันมีคุณค่าทางการเวลาขึ้นมาแน่นอนค่ะวันนี้เราอาจจะซื้อขายกันในราคาพันสองพัน
อืม ค่ะ
ใครจะไปรู้อีก10 ปีอาจจะเป็นหมื่นสองหมื่นก็ไม่รู้ใช่ไหมเหมือ่นไหมทองไงโหแบบขายกันเป็นหมื่นเลย
เออ ใช ค่ะ
ของเมย์ก็มีเป็นหมื่นขายไปแล้วด้วยแล้วไม่ใช่ว่าคือคนที่ซื้อไปไม่ใช่ว่าเขาแบบรู้สึกผิดจังเลยซื้อกันราคานั้นคือมูลค่าของสินค้าเนี่ยมันอยู่ที่คนซื้อเหมือนเราเล่นพระ
เออ อา อา
จะมาบอกโอ้โหเช่าพระมาทำไมต้องเป็นล้านอะไรเงี้ย
อา
คือมันเป็น
ส่งผลต่อจิตใจ
ใช่ส่งผลต่อจิตใจด้วยแล้วเขาก็มีวิธีการดู
อา
ว่าเอ้ยดูอันเนี้ยถูกอันนี้ผิดเอ้ยมันเป็นอันนี้แหละเนื้อไหนเนื้อไหนอะไรเงี้ย
มันเป็น คุณภาพของสินค้าด้วยนะคะที่จะต้องดูกันไปแล้วนอกจากนี้ตามความเชื่อที่ช่วงก่อนเป็น
ใช่
trend ของลูกปัดมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่แบบว่ามันจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับความเชื่อ
สินค้าเกี่ยวกับความเชื่อเหรอคะ
ใช่ค่ะอย่างในร้านอย่างที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นรูปสนะลักษณะอันนั้นเป็นจี้ห้อยคอเป็นรูปแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อืม อย่างที่ร้านเนี่ยเราก็มีหลายอย่างเนาะก็จะมีเป็นพวกหินแฟนซีเป็นรูปเตารูปอะไรเสริมฮวงจุ้ยแก้ฮวงจุ้ยกันว่าไปก็จะมีเป็นจี้
อืม เออๆๆ อืม
เป็นจี้แบบ infinity ใช่ไหมคะที่เป็นรูปเหมือนเลขแปดพันกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นรูปไม้กางเขนเป็นรูปอะไรพวกเนี้ยอะไรพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คือของที่ร้านเมย์อะบอกตรงว่าของที่ร้านเมย์ไม่ได้ปลุกเสก
อา อืม อืม
ไม่ได้ปลุกเสกเลยเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อไปต้องเอาไปปลุกเสกเอง
อืม อืม
ของเราอะเราไม่ได้เน้นถึงแบบต้องไปทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะบอกลูกค้า
อันนั้นออกแนวแบบว่าความเชื่อไสยศาสตร์
ใช่ใช่เราบอกลูกค้าว่าวิธีการที่จะไปปลุกเสกอะคือทำแบบนี้นะแต่ตัวเราเราไม่ได้ทำไว้ให้เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเราจะเป็นกึ่งวิทยาศาสตร์ไงเราจะเป็นแหล่งที่ซื้อแล้วก็ให้คนเอาไปทำไปศึกษาเพิ่มเติมให้ลงลึกลงไปนะเพราะว่า
อา อืม อา อืม
ศาสตร์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
ความเชื่อแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะและบางทีเราบอกว่าเอออันเนี้ยมันจะช่วยเรื่องนี้แต่เขาอาจจะเชื่อว่าเฮ้ยพอเขาเอาไปใส่มันกลับช่วยเรื่องนี้ของเขาก็แล้วแต่แต่ละคนกันไปนะคะอะเพราะฉะนั้นก็สรุปสามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ ได้ค่ะ
<laughs> เป็นกอบเป็นกำเป็นคุณนายเสียขนาดนี้
ตอบเลย ถูกต้องค่ะดูหุ่นค่ะดูจากหุ่นนะคะ
แหมกินดีอยู่ดีมาก
<laughs>
นะคะก็สรุปกันไปนะคะในหัวข้อนี้นะคะว่าขายของสินค้าเกี่ยวกับความเชื่อมันขายได้แน่นอนนะคะเราไม่ได้ปลูกฝังให้คนงมงายแต่ว่ามั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเรา
ใช ใช่ค่ะ
ใช่นะคะอะไรก็แล้วแต่ก็ตามแต่อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันต่อในช่วงของหินเปลี่ยนชีวิตค่ะ
เปลี่ยนชีวิต
สวัสดีค่ะ กลับมาในช่วงของหินเปลี่ยนชีวิตค่ะ
หินเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ค่ะ
อ้าว ทำไมส้มโอกลายเป็นแบบนี้ ทำไมส้มโอกลายเป็นตัวเล็กลง หินเปลี่ยนชีวิตจริงๆ เปลี่ยนให้ส้มโอกลายเป็นตัวเล็กลงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใส่หินแล้วก็พอดีแบบว่า กลายเป็นสาวน้อยตัวเล็กไม่ใช่ค่ะอยู่ข้างๆค่ะอยู่นี่ค่ะ
อ๋อนึกว่าดู <laughs> ดพลังชีวิตไปซะแล้วอ้าวแล้วคนนี้
ไม่ใช่ส้มโออันนี้เป็นน้องคริสตันค่ะสวัสดีค่ะคริสตันอายุ5 ขวบ ใช่ไหมน้องคริสตัน
หนู
เป็นทายาท ของร้านลูกปัดกาดหลวงด้วยหนึ่งในทายาท
ใช่แล้วลูกสาวหนูเป็นลูกใครคะ
หนูเป็นลูกแม่อีฟค่ะ
ลูกแม่อีทนะคะลูกแม่อีทกับพ่ออะไรคะ
กับพ่ออ่านค่ะ
โอ้ยเก่งจริงๆเลยมีน้องชื่ออะไรคะ
โอ้เก่งจังเลย
ชื่อน้องมุกเมฆ
น้องแม่
เอาให้ครบครอบครัวเลยไหมคะ
เกรงว่าจะกินเวลานานไป
อยากจะยาวไปนิดนึงนะคะค่ะ
โอเคหินเปลี่ยนชีวิตนะคะในช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงหินประจำวัน
วันอะไรคะ
วัน
พระ
พฤหัส
โอ้ เก่งสีอะไรคะ
สีส้ม
โอ้เห็นไหมวันหินประจำวันพฤหัสสีส้มนะคะ
ว้าว ค่ะ
หลังจากที่เราให้ส้มโอเลือกไปแล้วหลายๆคลิป
3 เทปค่ะ
3เทปค่ะวันนี้เราก็เลยจะมีแขกรับเชิญพิเศษมาช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ว้าว
ออกแบบหินประจำวันพฤหัสบดีที่จะเป็นของรางวัลให้กับลูกค้ากันค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหนรางวัล
ค่ะ โอเคค่ะก็หนูจะเอาหินสีอะไรคะ
สีชมพูค่ะ
โอเคค่ะ
สีชมพูก่อน
หินสีชมพูนะคะคือหินอะไรคะ
หินตาแมว
นะเห็นไหมใช้การใช้งานได้แล้ว <laughs> เยี่ยมมากลูก
ค่ะ
หินตาแมวหรือหินสีชมพูหินตาแมวสีชมพูนะคะจะเป็นหินที่ช่วยเรื่องทรัพย์สินค่ะเพราะว่าเขาจะมีเหลือบสีชมพูอยู่นะคะตัวหินสีชมพูเนี่ยสำหรับคนพฤหัสจะช่วยเรื่องอุตสาหะคือความขยันและหน้าที่การงานนะคะ
ค่ะ อืม
งั้นเดี๋ยวเราเอาใส่ลงไปกันนะคะ
ใส่ลงไปช่องนี้
ส่งไปช่องนี้เลยนะคะโอ้โหเก่งจริงๆลูกใครวะเนี่ย เอาต่อไปเอาสีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้าค่ะสีฟ้าเป็นหินอะไรคะ
หินตาแมว
หินตาแมวเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยเกิดมากับร้านลูกปัดค่ะก็เลยต้องรู้จักลูกปัดนะคะ หินตาแมวสีฟ้าค่ะก็อย่างที่บอกไปคือหินตัวตาแมวเนี่ยเขาก็มีหลายสีเนาะก็หินตาแมวสีฟ้าจะช่วยเรื่องเดชอำนาจบารมีชื่อเสียงค่ะช่วยเรื่องทรัพย์สินเหมือนเงินทองเหมือนกันค่ะตรงตัวสีฟ้าหรือว่าสีต่างๆหินตาแมวหรือหินไพฑูรย์นะคะเขาจะเป็นหินที่มีหลายสีความพิเศษของเขาคือเขาจะมีเหลือบค่ะมีเหลือบเนี่ยวิ้งวิ้งเหมือนตาแมวอะค่ะใช้เล่น
อืม เล่นไฟอะไรอย่างเงี้ยนะ
ว้า
ไฟค่ะตัวหินตาแมวที่แมวมาให้เนี่ยจะเป็นหินตาแมวที่มีลายตัดคือมีเป็นลายเจีย
ว
อืม
เห็นไหมคะเขาจะลายตัดไม่เหมือนหินไม่เหมือนหินตัวอื่นตัวนี้ถ้าเป็นเส้นยาวเราจะขายอยู่ประมาณเส้นละ850 แต่นี่เราอยู่ในชุดนี้ก็ลดราคาเหลือพิเศษเหลือเส้นละชุดละไม่เท่าไหร่
อ๋อ
ค่ะสีอะไรต่อคะสีอะไร
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลหินอะไรคะ
หินทราย
หินทรายทองค่ะหินเกี่ยวกับทองเพราะว่าเขาจะมีเกล็ดทองอยู่นะคะจะช่วยเรื่องบริวารเพื่อนแล้วก็ผู้บังคับบัญชาค่ะ สีเขียวนะคะสีเขียวหินไหมเขียวหรือหินพลีไนท์นะคะจะเป็นหินที่
อ้อ
ค่ะจะเป็นหินที่เป็นเขาก็จะมีเส้นนะคะมีเส้นอยู่ข้างในนะคะก็จะเป็นหินที่เป็นใกล้เคียงกับหินไหมทองค่ะก็จะช่วยเรื่องเงินเรื่องทองเหมือนกันเหมือนอะไรนะลูก
เหมือนของว่าง เหมือนของว่าง
เหมือนของว่างต่อไปค่ะสีอะไรดีคะ
สีดำ
สีดำสีดำหินนินนะคะจะช่วยเรื่องนินจะช่วยเรื่องอายุแล้วก็สุขภาพนะคะคือหินนินเนี่ยจะเป็นหินที่มีพลังอำนาจก็จะช่วยที่มียศตำแหน่งใหญ่โตสูงเขาก็จะใช้หินนินเพื่อที่จะเสริมพลังอำนาจ
หิน
สีขาวนะคะสีขาวคือหินเปลือกหอยนะคะ
โอ้เปลือกหอย
หินเปลือกหอยจะช่วยเรื่องมูลละทรัพย์สินและก็เงินทองนะคะหินเปลือกหอยเนี่ยจะเป็นหิ
อันนี้สีอะไรอ่ะ
นตระกูลเดียวกับหินมูนสโตนคือเป็นหินที่ช่วยมีพลังของเพศแม่ค่ะช่วยปลอบโยนให้เวลาเราคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายแล้วสีแดงนะคะสีแดงหรือหินทับทิมนะคะจะช่วยเรื่องสี
ว้าว
สอคอสารารอเรือสระอีนะคะคือโชคลาภคนนิยมค่ะเป็นสีแดงทับทิม
อืม
สีแดงทับทิมที่เราพูดเสมอว่าเป็นหินที่สบายดั่งราชินีคือหินเกือบทุกวันเนี่ยเมย์
อืม
อยากเป็นราชินีจังเลย
จะใส่ หินสีแดงไปให้ด้วยเพื่อที่จะให้คนที่รับไปเนี่ยสบายดั่งราชินีคือไม่ต้องมีเรื่องเครียดอะค่ะ
อ่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วสวยงาม
ถามคำถามกัน
โอเค
โอเค
ค่ะ
มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว3เส้นนะคะอันนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะก็สามารถเล่นเกมไปให้ฝากคนที่เกิดวันพฤหัสก็ได้หรือตัวคุณเองก็ได้นะคะหรือกิ๊กก็ได้ไม่ได้เราพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะงานจะเข้า
อ้า
กิ๊กเหรอ
วมีย้ำด้วยนะมีขยี้ด้วยนะ
แซวเล่นค่ะ
ค่ะ
3เส้นกับคำถาม3ข้อมาเริ่มกันเลย
ค่ะข้อที่1นะคะข้อที่1คือเมย์ขายลูกปัดมาแล้วกี่ปีค่ะสำหรับ้หินข้อมือขนาด15เซนติเมตรค่ะ
โอ
เส้นนี้เลย
ค่ะ
โอเคค่ะข้อที่
2 ค่ะ
2 ก็คืออาชีพแรก ก่อนที่เมย์จะมาขายลูกปัดไม่ใช่เมย์สิคุณแม่
แม่
ขายอะไรสำหรับนี่เลยค่ะข้อมือหิน16เซนติเมตรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อสุดท้ายอาชีพที่2ก่อนที่จะมาขายลูกปัดคืออะไรนะคะสำหรับข้อมือหิน14เซนติเมตรค่ะ
ค่ะยังไงก็
ใครตอบก่อนได้ก่อนเลยค่ะ
มาร่วมสนุกกันเยอะๆกันละกันนะคะกับหินสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีกันด้วยนะคะในช่วงของหินเปลี่ยนชีวิตค่ะ
เปลี่ยนชีวิตค่ะ
ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับช่วงของหินเปลี่ยนชีวิตอย่าลืมมาร่วมสนุกเล่นเกมกันด้วยสำหรับคนวันพฤหัสบดีนะคะแล้วก็ความรู้ที่มาฝากกันเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าความเชื่อนะคะความมงคลอะไรต่างๆนานาที่มีข้อสงสัยว่าเอ้ยเราขายของประเภทเนี้ยประมาณเนี้ยจะสามารถสร้างรายได้ให้เราเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวได้จริงหรือเปล่าอย่างนี้นะคะเมย์ก็ยืนยันมาแล้วว่า
ก็ดูจากหุ่นคือไม่ต้องเขาเรียกว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดไง
ใช่ไหมดูจากหุ่นนะคะโอเคสำหรับวันนี้สนุกสนานผ่านพ้นกันไปครั้งหน้า
<laughs> ดูจากหุ่น
EP หน้าจะมีความรู้อะไรดีๆมาฝากมีของรางวัลสำหรับคนเกิดวันอะไรมาฝากกันอีกนะคะก็ติดตามกันได้ในรายการร้านลูกปัดพารวยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อะไรแวบๆ
<laughs>